พวกเราก็เป็นพุทธบุตรพุทธธิดานะที่เราเนี่ย กำลังจะปฏิบัติตามเดินตามรอยบาทพระศาสดา นะพระพุทธองค์ก็ทรงนั่งตรัสรู้ที่ใต้ต้นโพ ก็ด้วยเพราะกำลังของสมาธินี่แหละ นะ งั้นเราก็เลย มาทำใจของเราให้สงบด้วยสมาธิแล้วก็เป็นเหตุที่ทำให้เราเนี่ยมีปัญญาเรียนหนังสือเก่งมีปัญญา ในการที่จะ มีคุณธรรมน้อมนำใจของเราด้วย พวกเราก็น่ารักมากเลยนะ วันนี้นะก็เป็นวันถือว่าเป็นวันพระขึ้นหนึ่งค่ำเป็นวันพระใหญ่นะแล้วก็เป็นศาสตร์ไทยด้วย พวกเราก็เพิ่งได้ ก็เรียกว่าแสดงตนเป็นพุทธมามกะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะและพวกเราก็ยังโชคดีอีกว่าในวันพระใหญ่ เราก็ได้มาใส่บาตรนะทำเขาเรียกว่า หน้าที่นะของพุทธศาสนิกชนเนี่ย ที่ดีนะ ที่ทุกวันพระเนี่ยเราก็จะมา เขาเรียกว่าทำทานสมาทานศีล และเรายังได้เจริญภาวนาอีกด้วยนะ ให้เราภูมิใจว่าเรามีบุญมากเลย และที่เรามีบุญอย่างเงี้ยเพราะอะไรรู้ไหม ให้เราหลับตานะแล้วก็ลองนึกซิว่าเอ๊ะทำไมที่เรามีบุญอย่างเงี้ยเพราะอะไร นะทำไมเราถึงมีคุณพ่อคุณแม่ที่แสนดี สอนเรา ให้เป็นคนดีทำไมเราถึงมีคุณครูที่แสนดีนะมาสอนเราให้เราเนี่ย มีความรู้แล้วก็เป็นคนดีของสังคมต่อไปในอนาคต เพราะความรักของคุณครูใช่ไหม เพราะความรักของคุณพ่อคุณแม่เราใช่ไหม และที่คุณพ่อคุณแม่เราเนี่ยสอนเราเป็นคนดีได้เนี่ยเพราะความรักของใครลองนึกดูสิ นะถ้าไม่ใช่ความรักของพระพุทธเจ้านะของพระบรมศาสดาของเราเนี่ย พ่อแม่เราก็ไม่สามารถสอนเราให้เป็นคนดี คุณครูก็ไม่สามารถจะสอนให้พวกเราเนี่ยได้เป็นคนดีได้จริงๆหรอก อันนี้เป็นเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่คุณครูบาอาจารย์ทั้งหลายเนี่ย ได้มีความ เชื่อนะแล้วก็เคารพบูชาในพระพุทธเจ้า ก็เลยน้อมนำเอาคำสอนเนี่ยมาสอนเรา นะแล้วก็ไม่ใช่เพราะว่าพระพุทธเจ้าเลยเลยมีหลวงพ่อ ที่มามอบธรรมะให้กับพวกเรา งั้นความรักของพระพุทธเจ้านี่ยิ่งใหญ่มากเลย ลูกๆให้ลูกๆรับรู้นะถึงพระคุณนะซึ่งเป็นความรักอันยิ่งใหญ่ที่ปรารถนาให้ลูกๆทั้งหลายเนี่ย เป็นเด็กดีนะแล้วก็ไม่ตกไปสู่ในโลกที่ชั่วไม่ตกไปเป็นในนรกในอบายสัตว์เป็นสัตว์เดรัจฉานต่างๆนะแล้วก็ทำให้เราเนี่ยมีความสุขมีกุศลขึ้นสูงๆไปเป็นสวรรค์สมบัติมนุษย์สมบัติจนบรรลุมรรคผลนิพพานได้ งั้นเนี่ยด้วยความรักของพระพุทธเจ้าได้เห็นพวกเราแล้วก็สงสารพวกเราก็เลยบำเพ็ญบารมีมาอย่างยาวนาน มีพระกรุณายิ่งใหญ่ ก็เพื่อพวกเราทั้งหลายด้วยความรักปรารถนาจะให้พวกเราเนี่ยรู้และก็ปฏิบัติตามท่านจนพ้นจากทุกข์ได้ นะเราทั้งหลายนะจึงมาทำตัวเจริญเป็นพุทธมามกะ ตั้งใจนะที่จะตั้งใจทำตนเนี่ย เดินตามรอยบาทพระศาสดานะเริ่มต้นง่ายๆจากการที่เราเนี่ยเป็นผู้ที่ สละ นะ ทำทานนะเมื่อเช้านี้เราก็ได้แล้ว ในการที่เรานั้นเนี่ยได้ใส่บาตรด้วยความชื่นใจด้วยการเคารพนอบน้อมไปถึงพระพุทธเจ้า นะเราใส่บาตรพระโดยมีหลวงพ่อเนี่ยมาเป็นคนรับบาตรให้กับพวกเรา เป็นคนที่มาทำให้พวกเราเนี่ยได้ชำระวัตถุทานที่เราสละ นะแล้วเราก็ทำทานด้วยความเคารพนอบน้อมนะทานนั้นก็จะทำให้เราเนี่ยมีความผ่องใส นะและทานนั้นก็จะทำให้เราเนี่ยมีทรัพย์ไม่ยากจนในอนาคตข้างหน้า และเราก็ได้มาถือสรณคมนะ ให้เราเนี่ยมีความมั่นคงในพระคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อันนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยมีความผ่องใส ทำให้เราเนี่ยก็เรียกว่า เป็นคนที่ มีที่พึ่งอยู่ในใจ และพวกเราก็ยังได้มา สมาทานศีลนะศีลข้อที่หนึ่งเนี่ย ถ้าเรารักษาได้ดีนะเราก็จะมีอายุยืนมีสุขภาพดีถ้าเราไม่รักษาศีลข้อที่หนึ่งเราก็อาจจะอายุสั้นหรือตกไปในนรกได้ ศีลข้อที่สองก็เหมือนกัน นะก็ไม่ทำให้เราเสียทรัพย์ถ้าเรารักษาได้ทรัพย์ก็ไม่สูญหาย ศีลข้อที่สามก็ทำให้เราไม่มีศัตรู ศีลข้อที่สี่ก็ทำให้เราเนี่ยไม่ไปเจอกับคำพูดของคนอื่นที่กล่าว ไม่จริงกับเรา ศีลข้อที่ห้าเนี่ยก็ทำให้เราเนี่ยไม่วิกวิกลจริต ไม่เป็นคนผิดเพี้ยนนะเพราะมีสติ เห็นไหมว่าพระพุทธองค์เนี่ยทรงรักเราจริงๆก็เลยบอกสิ่งที่ดีๆนะให้เราเนี่ยเป็นผู้ที่มีทรัพย์ เป็นผู้ที่มีความเลื่อมใสมีบุคคลมาเลื่อมใสศรัทธามีความผ่องใสแล้วก็มีที่พึ่งทำให้เรามีความสุข ในชีวิตได้อย่างง่ายๆได้มีความเลื่อมใสในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ แล้วก็มีความสุขไม่มีใครมาเบียดเบียนเราเลยนะเพราะว่าเราเนี่ยรักษาศีล หลวงพ่อก็อนุโมทนากับพวกเราให้พวกเราภูมิใจไว้ว่าเรากำลังจะเริ่มเป็นพุทธบริษัทที่ดี และเราก็ได้เริ่มทำตัวนะเป็นชาวพุทธที่น่ารักเหมือนสมัยก่อนๆที่ปู่ย่าตายายเราเนี่ยกระทำกันสืบต่อกันมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล สองพันห้าร้อย ปีที่แล้ว นะแล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นนะอีกไม่รู้กี่ภพกี่ชาติที่พระพุทธองค์เนี่ยที่เราเนี่ยได้เจอพระพุทธเจ้านะ งั้นให้เราภูมิใจและก็ชื่นใจ กับสิ่งที่เราทำอันนี้ให้เราระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าที่ท่านมีความรักที่ยิ่งใหญ่คุณของพระธรรมคำสั่งสอนที่เราจะน้อมนำมาไปปฏิบัติคุณของพระสงฆ์เนี่ยที่ท่านเนี่ยได้ปฏิบัติตามพระพุทธเจ้าและเป็นตัวแทนจะนำพระธรรมมาสั่งสอนเราและก็คุณของทานที่เราได้ทำทำให้เราเนี่ยมีความสุขมีทรัพย์ได้ชื่นใจตั้งแต่เช้าและคุณของศีลที่เราสมาทานที่เราจะรักษา มันน่าชื่นใจไหมว่าเนี่ยแค่เป็นลูกพระเจ้าแค่นี้และเราตั้งใจรักพระพุทธเจ้าเห็นความรักของพระพุทธองค์เห็นความกรุณาของพระพุทธองค์และเราก็น้อมนำมามา ปฏิบัติตามด้วยความเคารพเลื่อมใสศรัทธา นะถ้ามีโอกาสทุกๆวันพระได้ทำนะ เราก็จะมีความรู้สึกถึงความรักที่ยิ่งใหญ่ เพราะว่าเราก็จะมีความสุขขึ้นเรื่อยๆในชีวิตจากการที่เราเนี่ยปฏิบัติตามพระธรรมคำสั่งสอน และอีกหน่อยนะเราก็สะสมบุญบารมีสะสมบุญไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะเป็นเด็กดีเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในอนาคตข้างหน้าและถ้าเกิดเราเนี่ยสามารถปฏิบัติตัวอยากจะปฏิบัติจนเป็นผู้ที่หลุดพ้นไปถึงพระนิพพานบุญทั้งหลายที่เราทำเนี่ยมันก็จะเป็นปัจจัยส่งผลให้พวกเราเนี่ย ไปถึงความสิ้นทุกข์ได้จริงๆลูกๆก็จะได้อานิสงส์จากการเป็นลูกของพระพุทธเจ้าที่สามารถจะออกจากวัฏทุกข์ได้จริงๆ